สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะวันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถคันนี้ค่ะรุ่นขายดีเลยนะคะเป็นรุ่น DBL XLT เกียร์ธรรมดาค่ะแต่ว่าความพิเศษของเขานะคะอยู่นี่เลยนะคะแต่งเป็นชุด body kit นะคะใส่ไฟหน้าหล่อๆแบบสปอร์ตแบบนี้เลยใส่แม็กขนาด 20 นิ้วนะคะล้อแม็กของเลนโซ่แท้เลยนะคะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกนะคะปรับองศาครบหมดเลยไฟท้ายก็หล่อมากๆเลยเดี๋ยวส้มจะพารีวิวทีละจุดเลยว่าคันนี้นะคะแต่งหล่ออะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหน้าตัวรถกันก่อนนะว่ามีอะไรแต่งหล่อเสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะชิ้นไหนที่เราเปลี่ยนกันไปบ้างนะคะ มาเริ่มจากที่ด้านหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะด้านบนนะคะก็ตัวนี้คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าปกติรถเดิมเนี่ยเราถอดออกหมดเลยนะก็คือจะมีตัวชิ้นฝากระโปรงนะคะกระจังกันชนหน้านะคะแก้มข้างอันนี้คือถอดออกหมดเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวใหม่ทั้งหมดนะคะที่เป็นงานABS Fiber นะคะแล้วก็หล่อขึ้นรูปมาใหม่ทั้งหมดเลยตัวสกู๊ปด้านบนก็จะมีช่องแบบนี้ใช้งานได้จริงเดี๋ยวส้มจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะลองดูชิ้นงานเขาก่อนนะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะเวลาเปิดก็ดันสีเหลืองแบบนี้ขึ้นนะคะรถ Ford นะคะทุกรุ่นเราจะมีโช้คฝากระโปรงแบบนี้ให้นะคะสังเกตนะจะมีช่องลมนะคะอยู่ตรงนี้นะคะข้างบนนี้มันก็คือจะระบายความร้อนนะคะจากสกู๊ปด้านเมื่อกี้นะคะใช้งานได้จริงๆเลยนะคะนี่ก็คือห้องเครื่องแน่นๆแบบนี้นะคะแล้วก็มิติด้านข้างตัวรถที่ขยาย body ออกไปนี่ค่ะตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะนี่ออกมายาวถึงขนาดนี้เลยนะคะนี่คือเปลี่ยนทั้งหมดนะคะชุดด้านหน้าที่ลูกค้าสังเกตเห็นตรงหน้าห้องเครื่องนี้ก็คือเปลี่ยนทั้งหมดเช่นกันนะ ปึ๊บ โอ้ย <laughs> จะสูงนิดนึงนะ <laughs> โอเค ที่ตรงบริเวณกระจังด้านหน้านะคะใส่คำว่า Ford นะคะสีดำด้านนะคะตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกออเดอร์สีได้ทั้งหมดเลยนะคะเพิ่มไฟ3จุดด้านบนนะคะเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะชิ้นงานเขาก็จะเป็นสีดำด้านด้วยนะคะส่วนตัวไฟนะคะตัวนี้ก็เป็นไฟของตัว F Sport นะคะเป็นงาน TNT นะคะเป็นไฟแบบ LED หล่อๆแบบนี้เลยนะคะส่วนชายด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวไฟนะคะที่เป็นLED 5 จุดหล่อๆแบบนี้ด้วยนะคะก็อันนี้คือเรียกว่าชุดงาน Body Kit นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวล้อและก็ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวล้อกันก่อนละกันเนาะล้อคันนี้นะคะใส่เป็นล้อแม็กนะคะเป็นของ Lenso MX นะคะสีดำตัดขอบด้วยแดงแบบนี้แล้วก็มีหมุดแดงแบบนี้หล่อๆเลยส่วนยางก็ใส่ยางไซส์35นะคะ 12.5 ค่ะ R20 นะคะเป็นยาง mud terrain ดอกยางก็จะลึกๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะพร้อมลุยพร้อมตะกุยนะคะไปได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะนี่ค่ะดอกยางจะประมาณนี้แล้วก็ช่วงล่างของคันนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนนะคะก็คือใส่ปีกนกนะคะปรับองศาของ Profender เป็นสีแดงแบบนี้เป็นขาจับยึดช่วยปรับองศาล้อการเลี้ยวให้มันตั้งตรงแล้วก็ช่วงล่างค่ะก็ใส่เป็นเปลี่ยนโช้ค Profender Monotube 2.0 ตัวนี้ให้ด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ยเราปรับ strut นะคะยกขึ้นไปนะคะพร้อมกับรองหัวโช้คเนี่ยข้างหน้าเนี่ยยกเป็น3นิ้วยกให้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะก็มีใส่ราวหลังคานะคะแล้วก็กันสาดนะคะเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเบ้ารองมือจับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะคะด้านข้างติดสติกเกอร์นะคะหล่อๆแบบนี้เป็นคำว่า Raptor นะคะบันไดข้างใส่เป็นทรง Raptor เช่นกันค่ะด้านหลังค่ะใส่ตัวบาร์ทรง Wildtrak เลยนะคะด้านหลังเนี่ยก็ครอบนะคะเป็นชุดของ Wide Body นะคะใส่สติกเกอร์ให้เรียบร้อยเลยไฟท้ายนะคะคันนี้ใส่เป็นไฟท้ายของ v ีแลนทรง v ีแลนนะคะเป็นไฟ LED ครอบฝาท้ายนะคะพร้อมสปอยเลอร์นะคะทำตัวอักษรเป็นสีดำนะคะตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้หล่อๆเท่ๆเลยลูกค้าสามารถสั่งได้นะตัวนี้ชิ้นงานจะเป็นแบบสีเงาเงาวับเลยนะคะหล่อมากแล้วก็กันชนท้ายค่ะคันนี้แข็งแรงมากๆใส่กันชนท้ายเหล็ก Hamer นะคะยอดฮิตมากๆตอนนี้ลูกค้าใส่เยอะมากนะคะมีห่วงลากจูงนะคะหัวบอลเรียบร้อยเลยนะคะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีทั้งหมด4จุดก็ใส่กลับลูกค้าสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะช่วงล่างของคันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันค่ะเราใส่เป็นโช้ค Profender Monotube นะคะ 2.0 และด้านซ้ายที่ลูกค้าเห็นคือก้อนสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นก้อนรองยก 2 นิ้วรองใต้แหนบนะคะแหนบของเราจะมีทั้งหมด 5 แผ่นสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะถัดไปดูด้านขวามือของตัวรถกันนะคะ นี่คันนี้มีการปรับเปลี่ยนนะคะใส่ท่อเป็นท่อสูตรของ HKS ปลายเป็นคาร์บอนนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถสไตล์หล่อๆเท่ๆแบบนี้สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะเดี๋ยวส้มจะพาไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันนิดนึงนะคะคันนี้คือรุ่น XLT นะคะเกียร์ธรรมดาค่ะรุ่นขายดีเลยหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะนะคะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อยสามารถปรับระดับความสูงต่ำของเบาะได้นะคะเรียบร้อยเลยนะคะเบาะนี่ก็คือลูกค้ายังไม่ได้ขับออกไปเราก็หุ้มให้ลูกค้าแบบนี้คือรถใหม่ออกป้ายแดงจากเรานั่นเองค่ะพวงมาลัยเป็นผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะมาพร้อมกับ cruise control แล้วก็จำกัดความเร็วค่ะด้านบนนะคะก็จะเป็นควบคุมหน้าปัดค่ะส่วนด้านซ้ายนะคะของพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันนะคะรับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัยสั่งงานด้วยเสียงได้แล้วก็ควบคุมหน้าจอวิทยุค่ะกุญแจนะคะเราก็ให้เป็นกุญแจรีโมทนะคะหน้าตาแบบนี้ค่ะปลดล็อกนะคะล็อกรถนะคะไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้ค่ะส่วนระบบไฟนะคะจะอยู่ด้านขวามือของพวงมาลัยค่ะไฟหรี่นะคะไฟใหญ่แล้วก็ไฟหน้าออโต้สามารถตั้งนะคะไฟหน้าออโต้ใช้งานง่ายๆเลยก็คือถ้าฟ้ามืดหรือฝนตกนะคะตัวนี้จะติดให้อัตโนมัติเลยนะคะ สามารถเพิ่มและลดความสว่างของหน้าจอหน้าข้อมูลการขับขี่ได้ ด้านซ้ายไฟตัดหมอกมาให้ครบไฟส่องหลังนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นปุ่มนะคะ ควบคุมของกระจกปรับองศากระจกพับกระจกเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ถัดไปด้านในนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนค่ะ ระบบปฏิบัติการ Sync 3 เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัติค่ะ ระบบแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้ว คันเกียร์หน้าตาลักษณะแบบนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เวลาถอยหลังก็ใช้ยกคันเกียร์ขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถหล่อๆคันนี้ค่ะ เป็นรถ XLT รุ่นขายดีและแต่งเป็น body kit นะคะ หน้าอเมริกาแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0922599346 นะคะส้มจี๊ดจัดให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย